เมียว เหมยเหมย วันนี้จะมาดูไอ้เมียวเนาะ เตะบานนะลูกเนาะ เดี๋ยวเบิ้งไอ้เมียวเนาะ เบิ้งดู ลูกสาว8 ขวบ 9 ขวบ มาเตะบานกับผู้ชายไปทั้งทีม สบายดี สบายดี คือมัดเองไม่ได้ป่ะลูก ผูกหูกระต่ายไปได้เธอเนาะ
ได้เธอ ต้องให้แม่ซอย ไป
ไป ไปเลย เป็นทีมผสมครับ มีเด็กผู้ชายแล้วก็เด็กผู้หญิง เรียกว่าเป็นทีมเยาวชนครับ โดยลูก เมื่อกี้พอทักพาน้องไปซื้อขนมมาเรียบร้อยละ เดี๋ยวถ้าลูกมา ลูกแล้วก็ค่อยไปเนาะ
มิวได้เกิดมือไหม
สีบักแซบๆ อันนี้คนนี้ลูกสาว มิว
มิวเตะ เลือดได้ไหมกับมิวกับมิน
โดย ไปต้นคำคุณบ่ลูก น้องๆที่เป็นผู้ใหญ่เขาก็มาสอนให้ครับ เป็นทีมเด็กเยาวชนของเมืองหงสา
ถ้าเป็น
เด ลูกเดบ่เตะกับเพิ่นหวะ
เศร้าแล้ว
เศร้าแล้ว จักหน่อยเตะบ่ ลูกใหญ่มาจักหน่อยก็เตะได้นะ
เตะได้
ลูกก็ฮัดเตะตั้งแต่เดี๋ยวนี้สิหวะ
คันยาวค่อยเตะ
คันเยอะก็เตะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆ ท่านนางอานิดา มิว รองเท้าเจ็บมากรองเท้าเธอ ได้ข่าววันนั้นมีโอกาสได้เตะด้วยนะ <laughs> นี่อันนี้น้ำผึ้ง นี่ น้ำผึ้ง อันนี้ท่านนางอานิดา ตอนเด็กๆเขาก็น่าจะเล่นด้วยกันได้นะครับผู้ชายผู้หญิงเพราะตัวเท่าๆกัน เผลอๆผู้หญิงจะตัวใหญ่กว่าผู้ชายอีกนิดนึงเนาะ เดี๋ยวจะไปต่างกันตอนม.ต้นม.ปลายเลยนะครับ เขามีแข่งด้วยนะครับซ้อมแล้วมีแข่งด้วยครับอันนี้เป็นทีมของหงสาครับ เด็กอายุไม่เกิน12นะครับเด็กอายุไม่เกิน10ปี12ปี เมียว ดีเนาะ เด็กๆได้มาออกกำลังกายด้วยพี่ๆเขาก็มาสอนด้วย แล้วก็ เด็กก็จะได้รู้จักใส่ใจสุขภาพที่นี่เตะบอลกันเยอะมากนะครับทั้งชายทั้งหญิง มีสนามหญ้าเทียมนะครับ3แห่งมั้งครับแต่ที่แน่ๆมี2ผมไม่แน่ใจมี 2-3 แห่งนะครับผม มีทีมฟุตบอลหญิงเนี่ยเตะกันเป็นจริงเป็นจังเลย ผู้ชายด้วยนะครับ เป็นทีมเด็กๆครับของเมืองหงสาครับ ในสนามที่ซ้อมตอนนี้มีผู้หญิงอยู่4คนครับ น้องๆก็สนุกกันดีครับคึกคัก คราวก่อนผมไปแจมกับเขาด้วย เขามีนัดไปกินชิ้นดาดกันครับหมูกระทะ <laughs> เด็กๆก็มีนัดกินชิ้นดาดกันด้วยนะครับ ก็เป็นการสร้างความสามัคคีให้กับทีมเนาะ คู่หูเขาของ น้ำผึ้ง นะครับแปรซ้ายแปรขวาครับ ฝึกเบสิกไป โรงเรียนประถมนักเรียนโรงเรียนประถม คิวลี่ โอเค เดี๋ยวคราวหน้าผมพาไปดูตอนที่เขาแข่งกันบ้างนะครับ